ญชาลอตออสติน รองอันดับ 5 Miss Grand Thailand 2022 ครับ สวัสดีครับน้องชาลอต รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับที่ ได้มาสัมภาษณ์น้องชาลอตบนเวทีนี้นะครับ ชาลอตครับก่อนอื่นที่เราจะมาสาธิตกันสอบถามนิดนึงในเรื่องของการดูแลผิวพรรณแน่นอนว่าเราเป็นทั้งนางงามเป็นผู้หญิงก็ต้องดูแลตัวเองแล้วชาลอตมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างครับ
สิ่งแรกเลยคือต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองค่ะ ด้วยความที่แบบเป็นคนแพ้ง่ายไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าผิวตัวก็ต้องเลือกสิ่งที่แบบว่าหนึ่งคือทำให้แบบไม่แพ้ก็คืออ่อนโยนสองก็คือสารสกัดคืออยากให้เป็นแบบธรรมชาติให้มากที่สุด
ครับผม
เพื่อที่ว่าหนึ่งคือนอกจากจะรักษาแล้วยังจะช่วยบำรุงผิวหน้าผิวตัวให้ดีขึ้นด้วยค่ะ
ครับผมแอบถามชาลอตดีกว่าชาลอตรู้จักนะครับกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบน้ำตบหรือว่าเป็น First Essence ไหมครับ
รู้จักค่ะรู้จักแต่ว่ายังไม่เคยใช้ตัวที่แบบมีกัญชงซึ่งแบบเป็นแบบใหม่ด้วย
ครับผมแน่นอนว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะให้น้องชาลอตมาทดลองนะครับขั้นตอนในการใช้ด้วยตอนนี้ทั้งสองคนนะครับอิงฟ้าและชาลอตน่าจะพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเชิญด้านโน้นเลยนะครับเดี๋ยวให้พรีเซนเตอร์คนสวยของเราเป็นคนสอนน้องชาลอตดีกว่าว่าขั้นตอนในการใช้เป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูนะครับสำหรับขั้นตอนในการใช้เมื่อกี้ดูใน TVC อาจจะเห็นไม่ชัด ขั้นตอนแรกต้องทำยังไงบ้างครับอิงฟ้าขออนุญาตด้านนี้
อันนี้จะเป็น first step ค่ะ อย่างที่ฟ้าบอกก็คือเขาจะเป็นไฮยาลูรอนที่จะช่วยให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื่น แล้วก็เป็นเหมือน primer เป็นกึ่งแบบเหมือน primer ที่เวลาเราจะแต่งหน้า first step จะช่วยทำให้เครื่องสำอางมันติดทนมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็ง่ายมากค่ะ
ผมแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็
เอาสักสามหยด
ประมาณ3หยดแล้วแต่รูปหน้าของเราด้วยของพี่อาจจะเยอะกว่านิดนึง
แล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือ step ที่2นะคะ เราจะ warm ที่มือเราก่อน อันนี้เราเช็ดมือแล้วนะคะ เราจะ warm ที่มือก่อนแบบนี้ เพื่อให้ตัวน้ำตบเขาเนี่ยเหมือนแบบได้แตกตัว
แล้วก็หลังจากนั้นก็ ค่อยๆนะครับ นี่เลย ค่อยๆกดบนใบหน้าใบหน้าของเราก็จะยิ่งตบยิ่งเด้งมากขึ้นด้วยโอ้โหชาลอตดูหน้ากระจ่างขึ้นเลยอะ หลังจากตบไปนะครับ โอ้โหสวยไหมครับ เอาแรงๆหน่อยเลยนะครับ ต้องค่อยๆตบเบาๆค่อยๆกดเดี๋ยวเขาจะซึมไปในผิวของเราเอง มาถามชาลอตบ้างว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างหลังจากที่พี่อิงฟ้าตบให้เราเมื่อกี้
อันดับแรกมือเย็นมาก รู้สึกคือไม่เหนียวค่ะ แล้วก็ซึมไวมากๆค่ะ แล้วก็ ไม่ได้กลิ่นค่ะดมกลิ่น ไม่มีกลิ่นเพราะว่าทำมาจากธรรมชาติ
โอ้โหแน่นอนมาอ่ะชาลอตเป็นผู้โดนตบละอิงฟ้าเป็นผู้ตบเราขอสลับกันบ้างได้ไหมอ่ะ อยากให้ชาลอตเป็นผู้ตบนะครับให้กับอิงฟ้ากันบ้างอ่ะขอเชิญน้องอิงฟ้าเลยนะครับเดี๋ยวเทผลิตภัณฑ์นะครับให้กับน้องชาลอต
อันนี้เนี่ยเป็น pre and probiotic ค่ะเขาบอกอยู่แล้วก็คือจะช่วยในเรื่องของการบำรุงล้วนๆเลย ก็มีทั้งกัญชงนะคะ แล้วก็สารสกัดข้างต้นที่บอกมาทั้งหมดเลยนะคะ หยดไปประมาณสัก3แล้วก็ warm ที่มือใช่ค่ะ
Warm นะครับให้ warm ครับชาลอตเล่นถูเลยนะครับ เอาแค่ warm พอโอเค แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆตบเบาๆนะครับให้พี่อิงฟ้าหน้าเด้งนะครับ อืม อือหือ ฮึบไว้ฮึบไว้ใช่ไหม นี่อิงฟ้าหน้าเด้งหน้าใสเลยนะครับ อ๋อหน้าแดงเพราะอะไร <laughs> เพราะว่าโดนตบ รู้สึกยังไงบ้างอิงฟ้า
มันไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะหนูชอบนะ